สวัสดีค่ะ ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน วันนี้มาสั่งสมสุตตะพุทธวจนะธรรมวินัยจากพระโอษฐ์วันนี้ปราณจะอัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 13 มหามาลุงโกยวาทสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับคำพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคว่า พระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายยังจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ 5ที่เราแสดงแล้วได้หรือไม่ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านมาลุงกยบุตรได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำได้ซึ่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ 5ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ดูก่อนมาลุงกยบุตร ก็เธอจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ 5ที่เราแสดงแล้วว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำได้ซึ่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปามาส กามฉันทะ พยาบาท ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำได้ซึ่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ 5ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วอย่างนี้ ดูก่อนมาลุงกยบุตร เธอจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ 5เหล่านี้ที่เราแสดงแล้วอย่างนี้แก่ใครหนอ ดูก่อนมาลุงกยบุตร นักบวชพวกอัญญเดรัจฉีจักโต้เถียงด้วยคำโต้เถียงอันเปรียบด้วยเด็กนี้ได้ไม่ใช่หรือว่า แม้แต่ความคิดว่ากายของตนดังนี้ย่อมมีแก่เด็กกุมารอ่อนผู้ยังนอนหงายอยู่ ก็สักกายทิฏฐิจะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นแต่ที่ไหน ส่วนสักกายทิฏฐิอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น แม้แต่ความคิดว่า ธรรมทั้งหลายย่อมไม่มีแก่เด็กกุมาร ผู้อ่อนยังนอนหงายอยู่ ก็ความสงสัยในธรรมทั้งหลายจะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นแต่ที่ไหน ส่วนวิจิกิจฉาอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น แม้แต่ความคิดว่าศีลทั้งหลายดังนี้ย่อมไม่มีแก่เด็กกุมารอ่อนผู้ยังนอนหงายอยู่ ศีลพตปรามาสในศีลทั้งหลายจะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นแต่ที่ไหน ส่วนศีลพตปรามาสอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น แม้แต่ความคิดว่ากามทั้งหลายดังนี้ย่อมไม่มีแก่เด็กกุมารอ่อนยังนอนหงายอยู่ ก็กามฉันทะในกามทั้งหลายจักเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นแต่ที่ไหน ส่วนกามราคะอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น แม้แต่ความคิดว่าสัตว์ทั้งหลายดังนี้ย่อมไม่มีแก่เด็กกุมารอ่อนผู้ยังนอนหงายอยู่ ก็ความพยาบาทในสัตว์ทั้งหลายจะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นแต่ที่ไหน ส่วนพยาบาทอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น ดูก่อนมาลุงกยบุตร นักบวชพวกอัญญเดรัจฉีจักโต้แย้ง ด้วยคำโต้แย้งอันเปรียบด้วยเด็กอ่อนนี้ได้ไม่ใช่หรือ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้แล้ว ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เวลานี้เป็นการสมควร ข้าแต่พระสุคต เวลานี้เป็นการสมควรที่พระผู้มีพระภาคพึงทรงแสดงโอรัมภาคิยสังโยชน์ 5 ภิกษุทั้งหลายได้ฟังต่อพระผู้มีพระภาคแล้วจักทรงจำไว้ ดูก่อนอานนท์ ถ้ากระนั้นเธอจงฟัง จงมนสิการให้ดี เราจะกล่าว ท่านพระอานนท์ทูลรับพระผู้มีพระภาคว่าอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ปุถุชนในโลกนี้ผู้ไม่ได้สดับ ไม่ได้เห็นพระอริยะไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่เห็นสัตตบุรุษไม่ฉลาดในธรรมของสัตตบุรุษ ไม่ได้รับแนะนำในธรรมของสัตตบุรุษ มีจิตอันสักกายทิฏฐิกลุ่มลุมแล้วอันสักกายทิฏฐิครอบงำแล้ว และเมื่อสักกายทิฏฐิเกิดขึ้นแล้วย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง สักกายทิฏฐินั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้วชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ปุถุชนนั้นมีจิตอันวิจิกิจฉากลุ่มลุมแล้วอันวิจิกิจฉาครอบงำแล้ว และเมื่อวิจิกิจฉาเกิดขึ้นแล้วย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริงวิจิกิจฉานั้นก็เป็นของมีกำลังอันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้ว ชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ปุถุชนนั้นมีจิตอันศีลพตปรามาสกลุ่มลุมแล้วอันศีลพตปรามาสครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อศีลพตปรามาสเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง ศีลพตปรามาสนั้นก็เป็นของมีกำลังอันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้วชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ปุถุชนนั้นมีจิตอันกามราคะกลุ่มลุมแล้วอันกามราคะครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อกามราคะเกิดขึ้นแล้วย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง กามราคะนั้นก็เป็นของมีกำลังอันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้ว ชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ปุถุชนนั้นมีจิตอันพยาบาทกลุ่มลุมแล้ว อันพยาบาทครอบงำแล้ว และเมื่อพยาบาทเกิดขึ้นแล้วย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริงพยาบาทนั้นก็เป็นของมีกำลังอันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้วชื่อว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์ ดูก่อนอานนท์ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วได้เห็นพระอริยะ เป็นผู้ฉลาดในธรรมของพระอริยะได้รับแนะนำในธรรมของพระอริยะดีแล้ว ได้เห็นสัตบุรุษฉลาดในธรรมของสัตบุรุษได้รับแนะนำในธรรมของสัตบุรุษดีแล้ว มีจิตอันสักกายทิฏฐิกลุ่มลุมไม่ได้อันสักกายทิฏฐิครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อสักกายทิฏฐิเกิดขึ้นแล้วย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง สักกายทิฏฐิพร้อมทั้งอนุสัยอันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ อริยสาวกนั้นมีจิตอันวิจิกิจฉากลุ่มลุมไม่ได้อันวิจิกิจฉาครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อวิจิกิจฉาเกิดขึ้นแล้วย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง วิจิกิจฉาพร้อมทั้งอนุสัยอันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ อริยสาวกนั้นมีจิตอันศีลพตปรามาสกุ้มลุมไม่ได้ อันศีลพตปรามาสย่อมครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อศีลพตปรามาสเกิดขึ้นแล้วย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง ศีลพตปรามาสพร้อมทั้งอนุสัยอันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ อริยสาวกนั้นมีจิตอันกามราคะกลุ่มลุมไม่ได้ อันกามราคะครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อกามราคะเกิดขึ้นแล้วย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง กามราคะพร้อมทั้งอนุสัยอันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ อริยสาวกนั้นมีจิตอันพยาบาทกลุ่มลุมไม่ได้อันพยาบาทครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อพยาบาทเกิดขึ้นแล้วย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริงพยาบาทพร้อมทั้งอนุสัยอันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ ดูก่อนอานนท์ข้อที่ว่าบุคคลจักไม่อาศัยมรรคปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละโอลัมภาคียสังโยชน์ห้าแล้วจักรู้จักเห็นหรือจักละโอลัมภาคียสังโยชน์ห้าได้นั้นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนอานนท์เปรียบเหมือนข้อที่ว่าไม่ถากเปลือกไม่ถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นมีแก่นแล้วจักถากแก่นนั้นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันใด ข้อที่ว่าบุคคลจักไม่อาศัยมรรคปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละโอลัมภาคียสังโยชน์ 5แล้วจักรู้จักเห็นหรือจักละโอลัมภาคียสังโยชน์ 5ได้นั้นก็ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันนั้น ดูก่อนอานนท์ข้อที่ว่าบุคคลอาศัยมัคคปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อละโอลัมภาคียสังโยชน์ 5แล้วจักรู้จักเห็นและจักละโอลัมภาคียสังโยชน์ 5นั้นได้เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนอานนท์เปรียบเหมือนข้อที่ว่าถากเปลือกถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้น มีแก่นแล้วจึงถากแก่นนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ฉันใด ข้อที่ว่าบุคคลอาศัยมัคคปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อละโอลัมภาคียสังโยชน์ 5แล้วจักรู้จักเห็นหรือจักละโอรัมภาคียสังโยชน์ 5ได้นั้นก็เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันนั้น ดูก่อนอานนท์เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ครั้งนั้นบุรุษผู้มีกำลังน้อยพึงมาด้วยหวังว่าเราจะว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดี ดังนี้เขาจะไม่อาจว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคาไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ฉันใด เมื่อธรรมอันผู้แสดงแสดงอยู่แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเพื่อดับความเห็นว่ากายของตน จิตของผู้นั้นไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่มั่นคงไม่พ้นฉันนั้นเหมือนกัน บุรุษผู้มีกำลังน้อยนั้นฉันใดพึงเห็นบุคคลเหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนอานนท์เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาน้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่งกาก้มลงดื่มได้ ครั้งนั้นบุรุษผู้มีกำลังพึงมาด้วยหวังว่าเราจักว่ายตัดขวางกระแสแม่น้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดี ดังนี้เขาอาจจะว่ายตัดขวางกระแสแห่งแม่น้ำคงคาไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ฉันใด ดูก่อนอานนท์เมื่อธรรมอันผู้แสดงแสดงอยู่แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเพื่อดับความเห็นว่ากายของตนจิตของตน จิตของผู้นั้นแล่นไปเลื่อมใสมั่นคงพ้นฉันนั้นเหมือนกันแล บุรุษมีกำลังนั้นฉันใดพึงเห็นบุคคลเหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนอานนท์มัคคปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละโอลัมภาคียสังโยชน์ 5เป็นไฉน ดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมเพราะอุปธิวิเวก เพราะละกุศลธรรมได้เพราะระงับความคร้านกายได้โดยประการทั้งปวงบรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ เธอพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งมีอยู่ในกายในสมาบัตินั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบากเป็นไข้เป็นอื่นเป็นของทรุดโทรมเป็นของสูญเป็นของไม่ใช่ตัวตน เธอย่อมเปลื้องจิตจากธรรมเหล่านั้นครั้นเธอเปลื้องจิตจากธรรมเหล่านั้นแล้ว ย่อมน้อมจิตไปในอมตะธาตุว่าธรรมชาตินี้สงบธรรมชาตินี้ประณีตคือธรรมที่เป็นสงบแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเป็นที่สิ้นกำหนัดเป็นที่ดับสนิทเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ดังนี้ เธอตั้งอยู่ในวิปัสสนาอันมีไตรลักษณ์เป็นอารมณ์นั้นย่อมบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้ายังไม่บรรลุธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมเป็นโอปาติกะจักปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความยินดีความเพลิดเพลินในธรรมะนั้นเพราะสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ 5ดูก่อนอานนท์มรรคแม้นี่แลปฏิปทาแม้นี่แลย่อมเป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ 5ดูก่อนอานนท์อีกประการหนึ่งภิกษุบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารเพราะวิตกวิจารสงบไปมีปิติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ ดูก่อนอานนท์อีกประการหนึ่งภิกษุมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะอยู่และเสวยสุขด้วยนามกายเพราะปิติสิ้นไปบรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข ดูก่อนอานนท์อีกประการหนึ่งแม้ภิกษุบรรลุจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขและทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ เธอพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งมีอยู่ภายในสมาบัตินั้นเพื่อละสังโยชน์ ดูก่อนอานนท์ภิกษุบรรลุอากาสานัญจายตนะด้วยบริกรรมว่าอากาศไม่มีที่สุดเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเพราะดับปฏิฆสัญญาและเพราะไม่มนสิการนานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวง เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมเหล่านี้คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งมีอยู่ในญาณนั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบากเป็นไข้เป็นอื่นเป็นของทรุดโทรมเป็นของสูญเป็นของไม่มีตัวตน เธอให้จิตดำเนินไปด้วยธรรมเหล่านั้นครั้นให้จิตดำเนินไปด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วย่อมน้อมจิตเข้าหาธาตุอันเป็นอมตะว่านั้นมีอยู่นั่นประณีต คือสงบสังขารทั้งปวง สละคืนอุปธิทั้งปวงสิ้นตัณหาปราศจากราคะ ดับสนิทนิพพาน เธอตั้งอยู่ในฌานนั้นย่อมบรรลุการสิ้น ถ้าไม่บรรลุจะเป็นโอปาติกะปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะสิ้นโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าด้วยความเพลิดเพลินในธรรมนั้นด้วยความยินดีในธรรมนั้นแลดูก่อนอานนท์มรรคแม้นี้ปฏิปทานี้แลย่อมเป็นไปเพื่อละโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้า ดูก่อนอานนท์ก็ข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกษุก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะ ด้วยมนสิการว่าวิญญาณไม่มีที่สุดอยู่เธอพิจารณาธรรมเหล่านั้นคือเวทนาซึ่งมีอยู่ในฌานนั้น เพื่อละสังโยชน์ อานนท์ก็ข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกษุก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะบรรลุอากินจัญญายตนะด้วยมนสิการว่า หน่อยหนึ่งย่อมไม่มีอยู่ เธอพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้นคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งมีอยู่ในอรูปฌานนั้นโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบากเป็นไข้เป็นอื่นเป็นของทรุดโทรมเป็นของว่างเปล่าไม่มีตัวตน เธอให้จิตดำเนินไปด้วยธรรมเหล่านั้นเธอครั้นให้จิตดำเนินไปด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วย่อมน้อมจิตเข้าหาธรรมธาตุอันเป็นอมตะว่า นั่นมีอยู่นั่นประณีตคือการสงบสังขารทั้งปวงการสละคืนอุปธิทั้งปวง ตัณหักขยะวิราคะนิโรธนิพพานดังนี้เธอตั้งอยู่ในอากินจัญญายตนะนั้นย่อมถึงการสิ้นอาสวะถ้าไม่ถึงการสิ้นอาสวะจะเป็นโอปาติกะ ปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะสิ้นโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าเพราะความเพลินในธรรมเพราะความยินดีในธรรมนั้นนั่นแหล ดูก่อนอานนท์มรรคปฏิปทานี้แลย่อมเป็นไปเพื่อละโอลัมภาคียสังโยชน์ห้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้ามรรคนี้ปฏิปทานี้ย่อมเป็นไปเพื่อละโอลัมภาคียสังโยชน์ห้าเมื่อเป็นอย่างนั้น เพราะเหตุไรภิกษุบางพวกในพระศาสนานี้จึงเป็นเจโตวิมุตติบางพวกเป็นปัญญาวิมุตติเล่า ดูก่อนอานนท์ในเรื่องนี้เรากล่าวความต่างกันแห่งอินทรีย์ของภิกษุเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระ พุทธพจน์นี้แล้วท่านพระอานนท์มีใจยินดีชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล จบแล้วนะคะสำหรับมหามาลุงโกยวาทสูตร สำหรับพระสูตรต่อๆไปติดตามฟังกันได้ทางช่อง ลมปราณแห่งธรรมค่ะ